การอัปโหลดไฟล์เอกสารเพื่อเป็น แหล่งดาวน์โหลดค้นคว้าเพิ่มเติมให้นิสิตนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเอกสารนะครับทำยังไงนะครับ ดาวน์โหลดเอกสารเข้าไปวางในระบบ LMS นะครับ หลังจากที่เราได้ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาที่ My Course ของเราแล้วเลือกวิชาที่เราจะอัปโหลดเอกสารขึ้นมานะครับ เลือกวิชานะครับ ถ้าหากครั้งแรกนะครับ มันอาจจะเป็นหน้าที่แบบว่ายังไม่พร้อมที่แก้ไขนะครับ เมนูจะเป็นสีเขียวนะครับ เราวันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มเอกสารในบทที่1นะครับ จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมได้เคยทำไว้แล้วนะครับ มา เริ่มแก้ไขนะครับ แก้ไขหน้านี้ กดปุ่มสีเขียวนะครับ อันนี้ผมเคยสร้างไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าสร้างใหม่ทำยังไงนะครับ มาที่ add a resource นะครับ และเลือกรูปแบบเป็นไฟล์นะครับ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่า เอกสาร ประกอบการสอน บทที่1แล้วตรงนี้นะครับ select file นะครับ select file อาจารย์สามารถโยนไฟล์ลงมาได้ง่ายๆเลยครับ โยนไฟล์มาเลยนะครับ ในท่านนี้นะครับ ผมจะเลือกไฟล์ที่เป็นไฟล์ Word นะครับแนะนำนะครับ ไฟล์ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น ภาษาอังกฤษ เท่านั้นนะครับ เพราะไม่งั้นระบบ มันจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ในส่วนเวลานิสิตเข้ามาเนี่ยเขาจะกด ดาวน์โหลดลงมาไม่ได้นะครับ จะ error นะครับ เพราะระบบยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับลากลงมาเลยครับ ลากลงมาวางเลยครับ อย่างนี้นะครับ หรือจะกด อัปโหลดอย่างนี้ก็ได้ครับ เราก็เลือกไฟล์ที่อยู่ในคอมของเรานะครับ เลือก นะครับ เราก็กดอัปโหลดลงมานะครับ จะได้ วิธีการเหมือนกันนะครับ มาที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ Appearance นะครับ ให้จานติ๊ก show size show type และโชว์วันที่เราอัปโหลดนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบลองดูกันนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง มาแล้วหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ย เห็นนะครับ มาแล้วครับ แต่ว่าผมพิมพ์เนื้อหาผิดนิดหนึ่งนะครับ ผมจะแก้ไขไตเติลตรงนี้ นะครับ คลิกที่รูปปากกาแค่นั้นเองครับผม นะแล้วกด Enter หนึ่งครั้งเรียบร้อยนะครับอ่ะ ลองไฟล์ PDF สิไปที่เดิมครับกด A Resource แล้วเลือกไฟล์ นะครับ เอกสาร ประกอบ การสอน เรื่อง IT เอาใหม่ครับ IT 3นะ แล้วก็ ลากไฟล์มาดีกว่านะครับง่ายดีเปิดล้อไปเลยแล้วเลือกที่เป็น PDF ไฟล์นะครับลากลงมาเรียบร้อย นะครับอย่าลืมนะครับติ๊กตรงนี้หน่อย3ช่องเพื่อแสดงสถานะหรือโปรไฟล์ของเอกสารของเรานะครับกดเซฟได้เลยครับผม มาแล้วนะครับเราก็มี PowerPoint Word PDF อ่ะเหลือ Excel ลองอีกตัวหนึ่งนะครับซ้ำดูอีกทีนึงครับมาที่ Add a Resource แล้วเลือกไฟล์นะครับ ตั้งชื่อนิดนึงครับไม่ต้องยาวก็ได้ ไฟล์ คำนวณ Excel แล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ลากไฟล์ลงมาเลยนะครับ นี่ Excel ลงมาละ อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วกดเซฟเท่านั้นเองครับ ง่ายๆครับจบเรียบร้อย รอดูผลงาน มาหมดแล้วครับผม PowerPoint Word PDF Excel นะครับอ่ะลองกด โหลดดูนะครับ นี่ครับได้ไม่มีปัญหาครับ นิสิตก็สามารถนำไฟล์ไปศึกษาเพิ่มเติมต่อได้ทันทีนะครับเป็นไงครับง่ายๆนะครับกับวิธีการ Upload ไฟล์ลงระบบ LMS นะครับใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ